ครับ วันนี้เรามาดูกันที่เขาสวายเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่บนต้นตาล มาเก็บต้นตาลให้ลุงเป็ด นี่นะครับ คือเขาสวาย มีเขาสามลูกนะครับ ลูกน้องก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ลูกน้อง นะครับ น้ำตาล เรียกว่าน้ำตาล น้ำตาลโตนด หรือទឹកត្នោត ខ្មែរគេ ភាគច្រើនគេនិយាយថាទឹកត្នោត ถ้าเขมรสุรินทร์นะครับ เขาจะพูดว่าដើមត្នោត แต่เขมรกัมพูชาเขาจะพูดว่าដើមត្នោត ដើមត្នោត นี่ครับ บรรยากาศรอบเขาสวาย นะครับ คือบ้านพนมนะครับ มันก็จะเป็นคุ้มโคมกะทางนั้น นะครับ มีประมาณสัก 2 ลิตร 3 ลิตร ก็จะมีแมลงต่อนะครับ อันตรายหน่อย ภูเขาสวายนะครับนี่ อะไร จุดทำไมตุ๊